ผมนะผมขออนุญาตแนะนำสมาชิกวง Polycat คนแรกเลยครับนั่นคือสวัสดีครับผมกัฟ Polycat ครับผม เชิญต่อที่วงของผมเลยสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ สวัสดีน้องกัฟครับ สวัสดีแฟนๆนะครับพวกเรา Polycat นะครับผม ส่วนผมนะครับ ชื่อณนะครับ เป็นมือกีตาร์ให้น้องกัฟครับผม
ผมหัวหน้าวง Polycat อะไรพวกนี้ใช่ไหมแล้วเวลาแบบร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีการวอร์มเสียงไหมครับพี่
มีฮะ
งั้นวันนี้ผมให้พี่ณช่วยผมได้ไหมครับ
สอนกัฟวอร์มเสียงใช่ไหมครับ
ครับผม
เกิดปีอะไรนะครับ
เกิดปีพศหรือคศครับ
คศดีกว่าครับ
1997ครับ
97นะครับ ใกล้ๆตอนที่กัฟเกิดเนี่ยมีฟอง 98
มีฟอง 98
เพลงประกอบฟอง 98ถ้าเพียว เราจะวอร์มเสียงด้วยเพลงนี้ครับ Go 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 อะไรอะไร go เนี่ยมันใช้ head tone นะครับลองดู
Go go
อย่าร้องดีเดี๋ยวพี่ตกงาน
ผมขอให้พี่ณสอนอะไรผมหน่อยได้ไหมครับพี่
ฮะ
ผมสงสัยอย่างหนึ่งว่าผมเป็นคนที่ชอบเตะบอลครับพี่แล้วเวลาแบบก่อนเตะบอลเนี่ยผมก็ต้องมีการวอร์มร่างกายอะไรพวกนี้ใช่ไหมแล้วเวลาแบบร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีการวอร์มเสียงไหมครับพี่
มีฮะ
งั้นวันนี้ผมให้พี่ณช่วยผมได้ไหมครับ
สอนกัฟวอร์มเสียงใช่ไหมครับ
ครับผม
เกิดปีอะไรนะครับ
เกิดปีพศหรือคศครับ
คศดีกว่าครับ
1997ครับ
97นะครับ ใกล้ๆตอนที่กัฟเกิดเนี่ยมีฟอง 98
มีฟอง 98
เพลงประกอบฟอง 98ถ้าเพียว เราจะวอร์มเสียงด้วยเพลงนี้ครับ Go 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 อะไรอะไร go เนี่ยมันใช้ head tone นะครับลองดู
Go go
อย่าร้องดีเดี๋ยวพี่ตกงาน
เอ้ย
มาฮะวอร์มฮะ
Go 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 อย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ครับ
ใครที่อยากมีเทคนิคก็เอาเทคนิคนี้ไปใช้นะครับผม Go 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 ครับผมไปครับตามมาคนต่อไปครับสวัสดีครับ
ไป
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมเพียวครับ เป็น convoy ของน้องเขาอีกทีหนึ่งครับ เป็น convoy Polycat ครับ
เบสเพลงไหนของ Polycat เนี่ยที่เล่นยากที่สุดครับ
อ๋อเล่นยากสุดครับ จริงๆเบสเล่นไม่ยากครับ มาให้ตรงเวลายากกว่าครับ การ
ก็คือมาให้ตรงเวลามาซ้อมนี่คือยากกว่า
ยากที่สุดแล้วครับ ถ้าการเล่นเนี่ยไม่มีปัญหาครับ
โอ้โอเคครับพี่คนต่อไปเลยด้วยครับมาครับข้างหลังนั่นเลยครับ
ครับผมครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมโต้งครับ
ครับก็พี่โต้งเป็นอะไรของวง Polycat ครับ
ผมเป็นมือคีย์บอร์ดนี่แหละครับ
ผมมีหนึ่งคำถามเหมือนกันครับพี่โต้งให้พี่โต้งเนี่ยช่วยสอนผมหน่อยได้ไหมครับ
ครับผม ได้ครับ
กดคีย์บอร์ด5โน้ตเนี่ยให้กดแล้วรู้เลยว่าเป็นเพลงของ Polycat
ได้เลย ได้เลยนี่นะง่ายๆเลยคีย์สีดำเห็นป่ะ
ครับ
อ่ะลองก่อน เออขึ้นมา
นี่
เออ เออประมาณนั้นแหละ
ถูกไหมครับ
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วนี่แหละเป็นเพลงแล้ว
ขออีกทีได้ไหมครับ
น่ะตาตาตาโอเค
เราก็ได้
ได้แล้ว
นูมาลีมีลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวอะไร
พี่แอบดูเด็กซนซ้อมอยู่เนี่ยดูอยู่นู่น สวัสดีครับผมสวัสดีครับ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 ฮัลโหลพี่น้าสวัสดีครับผม
มาผมให้พี่โต้งสอนผมเล่นคีย์บอร์ดเรียบร้อย
โซโล่เลยวะเนี่ย
ถ้าพี่ฟังคือ
แบบว่า
ลองดูเองดีกว่ามาเดี๋ยวผม
<laughs> ขิงขนาดนี้
จัดให้ดูเลย
ไหนโชว์ดิโชว์ดิ
มาพี่ดูนะ 1 2 3
นี่คือพี่โต้งสอนหนูมาลีเขาเหรอครับ
ใช่
ผมก็นึกว่าเพลง Polycat ครับผมนี่รอฟังได้ถือว่าได้อยู่
คุยกับพี่ๆ Polycat เนี่ย ผมได้รับความรู้เยอะมากเลยนะ
อ่ะแล้วถ้ากัฟเลือกให้พี่มิวหนึ่งเพลง
ผมก็คงเอาเพลงเดิมแหละเพลงเวลาเธอยิ้ม
เวลาเธอยิ้ม
ก็ไปลองฟังความหมายดูนะ
เอ้ยโอเค ทำไมชอบเพลงนี้
คือมันเป็นเพลงที่ฟังแล้วแบบฟังแล้วทำให้เรายิ้มตามได้คือแบบพอฟังแล้วแบบ
ทำไม
คือมันน่ารักอ่ะ
อ่าเพลงแนวน่ารักเพลงน่ารัก
เอางั้นดีกว่าฟังแล้วมันน่ารัก
ฉันไม่ต้องการใครอีก ก่อนจะมาต้องเสียใจละไม่มีสิ่งไหนสวยงามต่อไปแต่ที่โลกนี้มีคนอย่างเธอ
วันนี้มาซ้อมเพลงใช่ไหมครับกับ Mewgulf ให้แบบพี่ๆเลือกเพลงให้คู่นี้หน่อยดีกว่าว่าแบบทำไมถึงเพลงนี้ถึงเหมาะกับคู่นี้แล้วอะไรอย่างนี้
เคยไม่จริงเลยครับ
เฮ้ย
เป็นคนที่เธอไว้ใจมันก็ดีเท่าไรไม่เสี่ยงเกินไปกว่านี้กลัวมัน
ทำไมถึงเป็นเพื่อนไม่จริงครับ
ผมนะ
ผมว่าก็ตามเนื้อเพลงเลยครับมันบ่งบอกอยู่อะไรบางอย่าง
แต่ผมว่านะให้เหมาะสมจริงต้องเวลาเธอยิ้มนะ
ครับผม
ก่อนจะมาต้องเสียใจละไม่มีสิ่งไหนสวยงามต่อไปเพราะที่โลกนี้มีคนอย่างเธอ
อย่างที่ซ้อมอะไรเมื่อกี้เขาก็ดูยิ้มแย้มให้กันตลอดนะฮะผมก็ให้เวลาเธอยิ้มด้วยเหรอ
ก็คือแบบ เพลงก็เหมาะกับเขาเนาะเหมาะกับเขาสองคนมีเพลงไหนเพิ่มไหมครับพี่
ใช่
ชื่อเพลงอะไรนะชื่อเพลง พี่ขี้หนูป่ะ
ลิ้นกับ
พิกกี้หนู
ฟัน
ฟันเหรอ
เลี้ยงกับฟันอ๋ออีเอียงเถียงกันตลอดเวลาเพลงนี้ก็ดูเขาก็แก๊กก็แก๊กกันเลย
เอา อ่า
จะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม
เอ้ยโอเคเลย <laughs> มาถามถึงแบบว่าที่มาที่ไปของแต่ละเพลงหน่อยคือถ้าเป็นอย่างเพลงเวลาเธอยิ้ม